สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านน้องแคน จะมาอย่าง
สบายดีป่ะลุง
พี่น้อง น้องแคนมาเฮือทำอะไรครั้งแรกพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิพาไปพาไปหานั่น ลุงพาไปหาพ่อเพิ่น พ่อบอยเพิ่น <laughs> อยากไปหาพ่อบอยว่าสารโอ้ยชุมเจ้า หายห้องท้องแตก
หายห้องอยากไป
อืมแม่นบ่น้องแคน
บอ ไม่
บ่แม่น บ่แม่นเขาว่า จนคุ้มพ่อจนว่า จนสิเป็นอันอื่นบ่ อยู่บ่ อยู่นำลุงบอยบ่ ฮะ
อืม
บ่ ลุงบอยเราบ่เราบ่มีลูกเด้ บ่ บ่น้องแคน <laughs> น้องแคนสิไปอยู่นำลุงบอยพี่น้องคนนั้นนะเห็นบ่ ฮะ ไอ้แคนน้อย มื้อเช้าเพราะว่า อยากไปหาลุงบอย เบิ่งผักหญ้านี่ เอา คุ้มพ่อตั้งแต่ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย คุ้มพ่อว่าให้ให้พาไปหาลุงบอยว่าซั่น คิดฮอด ตื่นขึ้นมาก็ใส่ใส่ชุดนี้ได้นี่ เอื้อยวะน้องแน่นว่าใส่ชุดอันนี้ อยากไปหา
ลุงมันลงระหว่าง
อยากไปหาลุงบอยว่าซะ เป็นยังคืออยากไปหาลุงบอย ทางเปื้อนกับบ่อยเปื้อน กินแต่อมยิ้มมามาผู้ดีแหวะหาอยากได้อมยิ้ม ยิ้มได้ไหม อมยิ้ม <laughs> อมยิ้มพอบ่ยิ้มบ่
งานนี้บ่
อมยิ้มพอบ่ยิ้ม แค่น้อยเอ้ย บ่ได้ให้แขวจ้ะนะ เพิ่นว่าอืมเว้าให้แม่มีเจ้าว่าจะไปส่งเอ้าบ่ไปส่งเฮาจักเทื่อ <laughs> ยังก็ยังดังไผอันดังอันไผใส่อันเต้าจุเพิ่นน่ะนะ
แคน ไปหาผู้นั้นเลยไปหาผู้บ่าวบ่ ไปหาผู้บ่าวจาก
เด้ผู้บ่าวแม่นน่ะก็คือบ่เอิ้นมาซะนะ ผู้บ่าวแม่นน่ะ
เอามาเอากินน้ำไปแล้ว
เดี๋ยวมึงดูกล่อง เดี๋ยวมึงกล่องด้วย อมยิ้ม
โอ้ย
บ่าวแม่น
ใช่อ้ายแม่งเอาที่เขามา
เอาไปเขา ไปไหม
มา
ไปเอาไปเอา ไปไปไป อยากไปหาลุงบอย ตอนนี้ก็อยู่เฮือนสาวบัวไลเพราะว่า ยังบ่ทันได้พาไป ยังบ่ทันได้พาไป เพราะว่า
ไปไปอยู่เขาเด้อมันยากไปมาส่งมันจะต้ม
ไปบ่
สบายดีพี่น้อง
พี่ช่างพี่
กะกล้องข้างหน้า
กล้องหน้า
ต้องหลังบ่มี
กล้องหลังมีอยู่บ่ได้เปิดกล้อง
เปิดกล้องหน้า
<laughs> น้องแคนหัวควันนะ
มันจะกินหงาขนมอมมัน เริ่มเป็นหวัดเป็นไอสบายดีพี่น้อง
หวาน
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัง ชาวบัวไลเด้อช่องแม่น้องมี่แน่ ช่องข้าวละน้อยแน่
อ้าวฝากได้ไหม
ฝากอันข้าว ข้าวยัง
โอเค
ข้าวแข็ง
มื้อนี้บอกเลขหอยเด้อมื้อนี้นะ
เป็นหอยบ่
ฝันเมื่อคืนเห็นหอยได้ไปเก็บหอย
ฮักกะมาจะหาเงินมาอุบมีแนวกินแนวยา
ไปหาหน่อไม้มาแกง
อืม ว่างกับประชับ ยาวัคซีนเจ็บแข็งอยู่หักอดไป
อ้าวคอยนะคำมาไปยังกูต่างๆว่ะ
เป็นยังไง
แต่มันเป็นยังไงมันแบบมันอยาก
นุกนุกชงไอ้เค
มันชมอยากวินวิน
อื
อืม
ม
นุกชงไอ้เค น้องเจออะไรตาเห็นหุ่ง
อืม ขอยจะบ่เห็ดกินขอยก็ไปนอน
เมื่อยอีพ่อน่ะเย็นหนาว
เป็นยังไงเราหนาวอยู่เหงื่อตกโ
อื
อืม
ม
ต้องได้ก่อน
พ่อน่ะ
ต่างๆ
น้องเจอหางอย่างไปก็ยาอันตาเงินกับมั่วเขา
หนาว อืม
นุกชงไอ้เค มันพันเด็กผิดยาได้
เบิดแล้วมาสา
อืม
สิไปอยู่น้ำลุงบอยเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยจ้า น้องแคนสิไปอยู่น้ำลุงบอยแต่บ่ฮู้สิโมมื้อแลงหรือบ่ มื้อแลงน่ะค่อยทางแล้วบาดนี้
ใครคิดไปอ้ำบ่
บ่มีไผไปเอา
กูทำกูเพื่อ
มีแต่เพิ่นว่าว่าสิไปนอนคืนหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เอาออกมาได้ไหมนี่บ่ออกบ่
ออกนะ
เอ้าลุงบอยว่าให้เอาออก
พากูแกงอ่ะ
อืม แกะออกเอามาสิ
ผูกมันเป็นไง
มาใส่ถุงปะเป็นปะเก็บให้มื้ออื่นจังมาเอา เพิ่นปะจะไปให้ ของวัดหั่นแหละ
มันสิเกิดได้
ได้ไป
ขาดเลย
ดิ พ่อเพิ่นก็เมื่อยพ่อน้องแคนก็เมื่อยเพราะว่า เพิ่นคือว่าแล้วมื้อนี้ก็ไปเอาขี้แกบพวงคนขี้แกบสิมาถมฐาน บ่หิวข้าวบ่ เพิ่นว่าให้อั่นป้าบัวไลไปนำป้าบัวไลเมื่อย ยันไม่มีผ้าทิ่มแขว
นี่ทางเด้ จง
เปื้อนเปื้อน
เมื่อยก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง
ย่างเขาหนึ่งก็จนแบกได้
โอ้ย ข้าวนี่ก็ลำบาก
นอนไปผู้เดียว ไปผู้เดียวเขาแล้วเนี่ยไม่อยากไป
เขาไปไหน
ลูกเรา
อืม
เขาไป เขาไป
ถ้าแม่กำลังแกะผายผูกแขนให้ หลานชาย น้องแคน
อืมเขาบอกให้ทางนั้นเขา
มึงซื้อนั่นนะทงเฮ็ดทงสีห่อนะ
แก่นคูณ
หึ
ซื้อไปทงสีห่อนะ
เรียกแก่นคูณ
แม่นบ่มนต์แคนแก่นคูนบ่
มันมันไม่เคยมันชื่อ
ของคุณเอามาเกี่ยงด้วย
แม่นมนต์แคนแก่นคูนแม่อ่อนนะ
เอามาเกี่ยงขนาด
อันมื้อเช้านี้นะคุ้มให้พ่อไปแต่เช้าๆเพราะว่าใส่สุดใส่สุดสูทอีกได้
ห่อเดียวนี่ ปะทง
ไปว่า
ไปทงห่อน่ะ
อยากไปหาลุงบอยอยากไปค้นข้าวซอยลุงบอยว่าซั่น
อืม
ห่อสีขาวคือห่อน้ำงู
มื้ออื่นป้าเอาไปให้เด้อ อยากไปค้นข้าวซอยลุงบอยว่าซั่น แหน่มื้อนี้ทางเปื้อนก็บ่ให้เปื้อน
ปารทีไป
ว่าสิให้แม่มี่ไปส่ง ย้านย้านซ้อนกันหลายก็ย้านแม่มี่พาถิ่มแขว
รถถีบอีห่า ถีบก็มีกับปั้น
เจ้าคือบ่ไปว่าซั่นถามสาวบัวไล เจ้านี่ถิ่มแขวหนาทั้งแม่นป้าทั้งหลานนี่แน่ใด บ่แคน
ไปย่างงัวเอาเงาะ
ไปใส่เอาบ่บัดนี้ ไปใส่แขวเอา ไปใส่แขวเอาบ่แคน เจ้าสิไปย้ายใช่ไหม
นี่แล้ว
เออ
งัวอยู่เพราะมึงเอาออกผูกไม่ใช่แล้ว
อย่ามันมันบ่ได้แดด
ไปยังไง
เขาใส่อุกกี้มาแต่ปากซอย
ตอนนั้นทุกคนเนาะ
อืม
เขาบอกจัก
เอ้า แกเอาลูกนะ
เขาจักกับผักแล้ว
เฮาก็บ่จักคือกันเนาะ
โคตรหน่อยเดี๋ยวคลองมันออก
คือว่าคนก็ปกติอยู่เนาะ
ท้องมัน
แค่น้อยหน้าคือใสแท้วะ บ่ ฮะ
ไปผักที่เอาโอ้บอกเขาก่อน
เห็น น่ะ เบิ่งนั่นน่ะหน้าคือใสแท้ อ๋อ
ยังงัดใช้เหียนี่นี่
หน้าไผคือใสแท้
ยังงัดใช้เหียนี่
เจ้าบ่เฮาบ่จ๊ะ แซ่บบ่อมอมยิ้มน่ะอมแล้วก็ยิ้มน่ะมายิ้มเด้อ
โอ้ยต้องเอาไปใช้
โอ้บ่บ่ยิ้ม ถามสาวบัวไลเจ้าคือบ่ไปยังอยากให้ป้าไปนำบ่
สองอันพันกีบ
หึ อยากให้ป้าไปนำบ่
สองอันพันกีบ อันละห้าร้อยอันละแปดร้อย
โอเคแล้ว
สองอันพันกีบ
อยากให้ป้าไปนำบ่ มื้อแลงเนี่ยรุ่นพี่น้องเพิ่นสิได้นอนนำลุงบอยเพิ่นหรือบ่ เพราะว่าเพิ่นถือเครื่องมาเรียบร้อยเด้ ถือไปอัน <laughs> ต้อง เพิ่นเว้าหยังก็เพิ่นเพิ่นก็สิบ่อายเขาบ่ว่าว่า
บ่ถือเครื่องไปได้บ่ถือหลายได้
อืม
ละอายเขาเจ้าได้
อืมบ่ถือหลายได้ดักหลักอายเขาเจ้าได้ว่าซั่นเครื่องกันนี่
เอาถือไปหลายยันเขาเจ้าว่าเอามาขายบ่จะอายเขาเจ้า
<laughs> แคน โอเคพี่น้องอำลาพาจากน้องแคนกับแม่มี่สิได้ไปส่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี
อะไรปะลุง